จะเหลือเพียงแค่2คะแนนเท่านั้น หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับเชียงใหม่ FC หมายเลข19กฤษดาไต่วงหมายเลข35วิสิตดอนอาจประกอบไปด้วยหมายเลข6กัปตันทีมวรพัฒน์สุขพันธ์หมายเลข7ลูคัสโมไรถือว่ามันแน่นอนนะครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมครับคุณวิทยาคำเหม เจ้าบ้านบุกก่อนนะครับจากซ้ายไปขวา มาถึงก็โยนใส่เลยครับคุณหนู ยกข้ามมาลูกนี้คืนกลับไปแล้วครับจะทำชิ่งเอาแล้วครับลูคัสหาเหลี่ยมอยู่ ซัดลูกนี้เบาไปหน่อยแล้วครับว่าโดนดักไว้แล้วบังลูกนี้ เป็นบอลของเขลางครับ เอาแล้วครับยูริมาติน ยูริคั่วไปแล้วครับ ยูริเข้าเกตโทษได้เปิดย้อนกลับมาข้ามหลอกศิริสิทธิ์ซัดลูกนี้ปัดไว้ได้ครับโอ้โห อิทธิพลคำสุพรมนะครับกับจังหวะที่ยูริมาตินลากขึ้นมา มีข้ามหลอกนะครับแล้วเป็นศิรสิทธิ์โฮชินที่ซัดตรงนี้อิทธิพลปัดไว้แล้วชนเสาเลยครับโอ้โหเกือบไปเล่นสูตรไหนเจ้าบ้าน ตั้งท่าแบบนี้ซัดเลยครับลูกนี้โอ้โหเนี่ยครับขวาติดมือเลยโอ้โหบอลพุ่งยังมีตัวเติมรัชธรรมนูญไหลมาทางขวา ลูคัส เข้าเขตโทษได้จะแหวกไปลูกนี้แล้วปัดออกไปก่อนครับโอ้โห เผลอไม่ได้เหมือนกันนะครับลูคัสโมเรสนี่มาเดี๋ยวนี่ โดนซัดเลยครับรัชธรรมนูญดียิ่งไหลมา ลูคัสเข้าเขตโทษได้ครับ ยึกยักมาแล้วกดด้วยซ้ายเลยเกือบเสียบมุม สุรเชษฐ์ แหมทำท่าบอกให้เพื่อนขึ้นไปแต่ทุ่มย้อนหลัง <laughs> โยนมาครับทางขวาจะพลิกลูกนี้ ยังแก้ไขได้เอาแล้วครับลูคัส โมเรสไปแล้วครับมีพื้นที่ให้เล่นลูคัสลากเข้ามา ลูคัส จ่ายลูกนี้ตัดซัดลูดอนไม่เต็มเท่าไหร่ครับมาจังหวะของสุรเชษฐ์ขุนหนู โอ้โหลูกนี้ ลูคัสหลุดขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดหักเข้ามาจังหวะ2ลูกนี้เนี่ยครับโอ้โหยิงแบบไม่จับแต่โดนไม่เต็มเท่าไหร่ สุรเชษฐ์ขุนหนูเสียบอลซะแล้วครับสุรเชษฐ์จะไปเอาคืน เอาแล้วครับโฉบมาลูกนี้ยังมีตัวเจ็บอยู่แต่พอบอลมาปุ๊บลุกเลย <laughs> ยูริมาตินเอาแล้วครับ ยูริมาตินลากเข้ามายูริเข้าเกตตัวได้ครับท่านผู้ชมยูริไปสุดเส้นนะเปิดลูกที่จัดเอ้าเข้าไปเลยครับโอ้โห มีตัวสอดขึ้นมาครับแล้วก็เป็นกฤษดาไต่วงครับประตูที่4ของกฤษดาในฤดูกาลนี้ครับ
สโมสรเขลางค์ยูไนเต็ดทำประตูขึ้นนำ 1-0โดยผู้เล่นหมายเลข 19 กฤษดาไต
ว่า อุตรดิตถ์ ไปเริ่มจากการที่พวกเขาเสียบอลจากสุรเชษฐ์ขุนหนูนะครับแล้วโดนสวนกลับเลย
ว ง
โอ้โห เอาละครับ เจ้าบ้านเขลางออกนำรองจ่าฝูงก่อนครับในตอนนี้ ว่า คือจังหวะที่ ยูริมาติน ลุยขึ้นมาเนี่ย แล้วหลบลูกนี้ครับลากไปสุดเส้นก่อนที่จะเปิดเข้ามาแล้วมีตัวสอดอย่างกฤษดาไต่วงครับโอ้โหลูคัสลากมา ออกมาทางซ้าย คืนไป รัชนมนูนยกข้ามมาลูกนี้ จะได้เปิดไหม วางลูกนี้มงเข้ากลางไปลูคัสแถว2เก็บได้และจันมนูนซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห เกือบตีเสมอได้ก่อนจบครึ่งแรกดูครับมงชงเข้ากลางก่อนนะครับอนุวัฒน์พิกุลศรีพรเทพจันไข่มงออกมาไม่พ้นอันตรายโดนยิงสวน มาใหม่ครับ วางยาวดูแม่นไหมมงชงลูกนี้แล้วตัดอีกทีโอ้ยหลุดกรอบออกหลังไปครับลูคัส โอ้โหเรียกว่าเรียบร้อยไปแล้ว เนี่ยครับวางบอลยาวเข้ามาแล้วลวนหม่งตั้งแทบจะถวายผ่านได้เลย แล้ว ดูครับบอลมันเลี้ยวออกหลังไปเฉยเลยเลยครับ จ่ายลูกนี้โอ้ไปเปิดเสียแล้วครับมา สุดท้ายก็หมดเวลาการแข่งขันครับโดยโอ้โห เป็นว่าวันนี้ครับเขลางค์ ยูไนเต็ดเปิดอุตรดิตถ์ FC นั้นโดนหยุดสถิติไร้พ่ายนะครับท่านนับต่อจากฤดูกาลที่แล้วเนี่ย